ศีลห้าเนี่ยเป็นมหาทาน เป็นอาคัญญาทานคือทานเลิศ ให้ความไม่มีภัยคือไม่ฆ่า ไม่ลักไม่ขโมยไม่ล่วงล้ำก้ำเกินของรักคนอื่น ไม่ประทุษร้ายคนอื่นด้วยวาจาไม่ประทุษร้ายตนเองด้วยจิตใจด้วยของมึนเมา ฟังอีกทีหนึ่ง พระพุทธเจ้าเพิ่นหักเข้าแพงเข้า หักหัก เพิ่นยังเพิ่นจะสอนสิงหาเฮาถึงสิงหา อย่างขี้ลายที่สุดมีสิงหาพระนะท่านว่า ถ้าคนละเมิดศีลห้าจะมีผลอย่างนี้ อย่างต่ำหรืออย่างต่ำ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่มีปกติล่วงละเมิด ปาณาติปาตาเวรมณีล่วงละเมิดการเข่นฆ่าเป็นประจำทำมากจะเดินมากแล้วเขาจะมีวิบาก คือไปสู่นรกเป็นเปรตเป็นสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างต่ำที่สุด สัพพะละโหโส อย่างเบาที่สุดแล้ว เขาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีอายุน้อย เคยสังเกตไปบางคน เกิดมากำลังร่ำรวยนิสัยดีดีไม่เคยเบียดเบียนผู้ใดไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งซื่อสัตย์สุจริตดีแต่กำลังรวยแล้วตายไป ผู้เป็นตายก็ตายใครเป็นพ่อตายก็ตายนั่นคืออย่างต่ำของการล่วงละเมิดศีลข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์เยอะแต่สากร พญาห้องเป็นเจสันเป็นเรื่องตัวหามไว้ ต่อมาอีกข้อที่สอง บุคคลผู้มีปกติล่วงละเมิด สิกขาบทที่สอง อาทินนาทานาเวรมณีล่วงละเมิดตัวนี้ เขาย่อมมีวิบากเป็นไปเพื่อนรก เป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานแต่อย่างต่ำอย่างเบาถ้ามันตกนรกถ้ามันเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเบาที่สุด ย่อมเป็นไปเพื่อความพินาศแห่งโภคะ เกิดมาหรือทำเกิดมาเขาโกงคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเสือก็เสือเขาหาไว้เขาโกงเบิด เอาไว้ดีๆเขาก็ลักได้อยู่ในธนาคารเขาไปลักกดเอาก็ได้ เพราะว่าชาติก่อนนั้นเคยเอาแต่ของเขาลักของเขา ส่วนศีลข้อที่สาม ถ้าผู้ใดมีปกติละเมิดบ่อยๆยังมีวิบากเป็นไปเพื่อตกนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเบาที่สุดในบัดอย่างเบา เพราะมีบุญที่ได้กระทำไว้บางอย่างขัดขวางไว้ มีแต่ศัตรู มากกว่าด้วยศัตรูเพื่อนเป็นผู้มีศัตรูหลาย ละเมิดคู่รักคนรักของคนอื่น ถ้าไม่ตกนรกไม่เป็นเปรตไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่างเบาเลยอยู่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะเป็นบุคคลที่มีแต่มากด้วยศัตรู ข้อที่สี่ โลกล้ำกำเกิดมามากเป็นไปเพื่อตกนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้ามีบุญอื่นมาค้ำจุนไว้ อย่างต่ำจะต้องได้รับเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์คืออย่าง อันโตมูดีๆนั่น จะถูก ใส่ความไม่เป็นความจริง หาถูกหาเรื่องไม่เป็นความจริงนอนอยู่ดีๆมีหนังสือมาทวงเงิน เอาเป็นหนี้ธนาคารตั้งเป็นล้านอยู่กลางทุ่งไม่เคยไปยืมธนาคารที่เรียกว่า มาน้ำบาป มีอยู่ไหน ถ้าพูด ส่อเสียด พูดส่อเสียดเป็นสุนาวาจาส่อเสียดยุยงให้คนทะเลาะกันเกลียดชังกัน จะมีวิบาก ตกนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าอย่างต่ำอย่างเบาเพราะมีบุญอย่างอื่นค้ำจุนไว้ได้เกิดเป็นมนุษย์จะเป็นพวก เป็นไปเพื่อแตกจากมิตร อยู่ดีๆก็หมู่พวกก็สั่ง เขาว่าแต่เขาเปิดบอกอย่างนี้บดี จะเป็นผู้แตกจากมิตร วันนี้ ถ้าผู้ใดพูดเพ้อเจ้อสัมผัสปลาป่าเรื่อยๆไม่มีเหตุไม่มีผลล้มปากเบ้ารถ ถ้ามันไปตกนรกมันเป็นเปรตไม่เป็นสัตว์เดรัจฉาน ยังมีบุญส่วนดีค้ำจุนไว้จง จะได้รับวิบากอย่างเบาเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ นี่คือผลของกรรม คือจะไม่มีใครเชื่อถือ พูดเรื่องจริงของคนไม่เชื่อถือเป็นเด็กเลี้ยงแกะไปเลย ส่วนศีลข้อที่ห้า บุคคลล่วงละเมิดเป็นประจำเขาจะปัญหามาพยานทั้งบดีแต่เขาได้รับโทษ ย่อมเป็นไปเพื่อตกนรกนิรยสังวัตติกัง เป็นไปเพื่อตกนรกเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าหาก ไม่เป็นเช่นนั้นเพราะบุญกุศลส่วนอื่นมาค้ำจุนไว้เมื่อเกิดเป็นมนุษย์จะย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นบ้า คนเป็นบ้างงเงกันบาปนี่ บาปกินเหล้ากินยาหลาย บ่ทันเดินบ่ไปตกนรกบ่เป็นเปรตบ่เป็นสัตว์เดรัจฉานแต่บาปมันยังอยู่ เพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยเป็นยอดมหาทาน ปัญจมหาทานานัง อคันยัง รัตตัญญังปรณกัง วังสัญญัง เป็นมหาทานเป็นทานอันเลิศ เป็นทานที่มีมานานเป็นของเก่า และเป็นวงแห่งอริยเจ้าเป็นตระกูลแห่งพระอริยเจ้า ไม่กระจายและไม่เคยกระจายกระจายนี่ ท่านจึงสอนพระเว้นขาดเลยพวกนี้